ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเฮามื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมาไกลนะครับ มาเรียนนำคุณแม่เพิ่นนะครับ มาหาควาย สาวน้อยสายพัฒนานะครับ ไปเลี้ยงนี่พี่น้องเฮาผู้ใดมักควายพัฒนามาแล้วนะครับ นี่ ให้มาเลือกเบิ้งอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อน สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังได้แม่
แม่บุญใส
แม่บุญใสเนาะ
จ้า
เฮาอยู่บ้านหยังก็แม่
อยู่บ้านสมสะอาด
บ้านสมสะอาด
ตำบลพอกน้อย
ตำบลพอกน้อย
อำเภอพนานิคม
พันนานิคมครับ
สกลนคร
จังหวัดสกลนครมื้อนี้มีมาเปิดให้พี่น้องเฮาเลือกชมกันจักตัวเนาะแม่
จ้า สี่โตจ้าจ้า
สี่ตัวเนาะ เบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะครับแม่
086
086
240
240
0986
0986 นี่พี่น้องเฮาสามตัวเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า จ้าสี่โต
สามตัว
โอ้ เปิด
มาหูจัก ตัวแรกซะก่อน หลายไปไหนครับราคามัน
ราคา 125,000จ้า
125,000ตัวนี้เป็นลูกเต่าเล่าไผ่ให้แม่
จ้า เป็นลูกเจ้าพันล้านจ้า
เจ้าพันล้านเนาะพันล้านนี่น่าสิเป็นลูกเงินอุทัยหรือลูกตัวใดอย่างเดี๋ยวผมเอกสารเฮามีทุกตัวเนาะ
จ้า มีทุกโตจ้า
เดี๋ยวเอกสารเฮาจะเบิ่งถ่ายคลิปเนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมสิเบิ่งทีละตัวนะพี่น้องเฮาตัวนี้เป็นลูกเจ้าพันล้านนะครับน่าสิเป็นสายอุทัย
จ้า จ้า สายเงินอุทัยจ้า
เป็นสายเงินอุทัยพี่น้องเฮานี่
จ้า
125,000
จ้า
นี่พี่น้องเฮาอายุได้แม่
อายุ12 เดือนจ้า
12 เดือนผมควายปีหนึ่งเนาะ
จ้าควายปีหนึ่งจ้า
1 ปีนะครับความสูงก็จะอยู่ประมาณใดขึ้นแม่เนี่ย
ประมาณ125นี่แหละจ้า
ประมาณ 125เนาะ
จ้า
นี่พี่น้องเฮาแต่ผมให้เน้นพี่น้อง
มาเบิ่งตัว
ทุกคลิปเด้อพี่น้องเด้อผมให้เน้นมาเบิ้งตัวจริงนะครับให้มาเบิ้งเอานะครับแล้วก็ถามโทรมาถามผมเนี่ยผมก็สิบอกได้คำเดียวเลยว่าให้มาเบิ้งเอานะครับผมตัดสินใจให้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อก็ได้แต่ว่า ผมก็เบิ้งให้พี่ให้น้องได้ประมาณนี้แหละพี่น้องครับนี่ครับ นี่พี่น้องครับเจ้าพันล้านนะครับ สายอุทัยพี่น้องเฮา เบิ้งเล็บ นี่พี่น้องครับ เล็บหน้าเล็บหลังเล็บน้อยนะครับ นี่พี่น้องเฮา เล็บตัวนี้บ่ปันไดเนาะแม่เนาะ
จ้า
เล็บตัวนี้บ่ถือว่าปันไดนะครับนี่แม่เคยใส่สารเฮาเนี่ยเนาะ
จ้า จ้า
นี่พี่น้องครับนี่125,000ราคานี่คุยได้ได้แม่เนาะ
คุยได้จ้า
โอ้แต่ว่ายืนดีด้วยเนาะ
จ้า
ยืนดียืนดีพวกน่ะพี่น้องได้การขนาดเลย
ควายอ่างจ้าตัวนี้
ควายอ่างตัวนี้เป็นควายอ่างเนาะ
จ้า
สูงประมาณ125ปีหนึ่งพี่น้องเฮา โอ้งามงามขวัญพี่น้องเบิ้งขวัญเขาขวัญหลายควายตัวนี้ เบิ้งพี่น้องหนึ่งสองมีขวัญพญานางแทนผมด้วยพี่น้องเฮา นี่หาบเงินหาบทองก็มีนะครับ เนี่ยอยู่นี่สามเราพี่น้องเฮา มีแม่หางเปิดสินคูนะครับ นี่ครับมีคูหนึ่งเลย นี่ครับคางนี่โต๊ะสวงนี่กลางสวงเลยพี่น้องครับนี่ กลางสวงเลยเนี่ย หาบเงินหาบทองมีอีกโอ้ขวัญหลายขวัญหลาย ขวัญสองทางมีบ่แม่ ขวัญสองทางมีคูเลยเนาะแม่นบ่เป็นขวัญคูบ่นี่
จ้าจ้าจ้าเป็นคันโค้
เนาะมันนบขึ้นมานี่เนาะ
จ้า จ้า
โอ้งาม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  พี่น้องครับขวัญอยู่หูนี่ก็มี เป็นไดแน่นอนบ่อัตลักษณ์ชัดเจนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับนี่ตาแต้มนะครับแก้มจ้ำ
จ้า
ข้อสองอ่องนะครับกับข้าวใหญ่ดี ใส่ถุงขาวขาวนะครับกำไร หลังมีกำไรหนาล่างๆนะครับ ใจการ เอาไปเบิ้งตัวต่อไปแม่ ทางเขาดีถ่ายดี พูดนะเบิ้งยางไปพูด เอานี่พี่น้องครับบานนี้มาเบิ้งตัวที่สองของรายการนะครับ ไล่มาได้แม่ตัวนี้
ตัวนี้23,500จ้ะ
235,000กับ5,000เนาะ
จ้า
เป็นลูกของผู้ใดแม่
ลูกของเจ้าเบิ้มพันล้านจ้า
เบิ่มพันล้านนะพี่น้องเสียเบิ่มพันล้านโอ้หางแม่
จ้า
โอ้หางจับสูงดีแล้วพี่น้องเด้อพุ่นนะโอ้ยถ่ายมังนาวตัดพี่น้องเฮา แน่นอนแน่นอนแน่นอน เมื่อพี่น้องครับความสูงได้แม่
130เลยจ้ะ
130เนาะ
จ้า
ร้อยประมาณ130บวกได้เนาะ
จ้า
มันสูงเลยพี่น้องเด้อนี่แม่สูงเท่าไหร่ก่อน
150จ้ะ
แม่สูง150นี่เบิ่งเอานะครับคนสูง150นะครับควายตัวนี้ก็สูง100เอาเป็นว่า130บวกนะครับอายุเขาได้แม่
อายุไอ้16 เดือนจ้ะ
16 เดือนเนาะ
จ้า
นี่พี่น้องครับ นี่ยิงเขียวใส่พี่น้องเห็นว่ายิงเขียวใส่เห็นว่าฟันน้ำนมนะครับแน่นๆเลยเนาะแม่เนาะเขียวแน่นๆเลยนะครับนี่
จ้า จ้า
<laughs> ลูกเบิ้มเสียเบิ้มพันล้าน
จ้า
นี่พี่น้องครับเบื้องทางเขาเปิดกว้างนะครับแม่กลมหัวลงน้อยครับ อู้ทางเขางามเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อทางเขางามนะครับนี่ เขางามเลยนะครับ นี่ยิงเขียวใส่ไปได้พี่น้อง ฟันสวยนะครับพี่น้องเฮาเขียวน้ำนมนะครับแน่นๆเลยติ๊งๆเลยนี่ เบื้องเอานะครับพุ่นนะ
<laughs>
โอ้แน่นอนขนาดเลยครับ
จ้า
มาเบิ้ง พุ่นนะเอิกใหญ่เนาะแม่เนาะตัวนี้เนาะเอิกใหญ่ขาใหญ่นะครับ
จ้าเอิกใหญ่ เอิกใหญ่ติ
ฮึกตัวนี้ฮึกเอาเป็นฮึกซะไปนี่
จ้า
พุ่นนะ
เล็บก็งาม
อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำสีดอกเหล้างามเนาะแม่เนาะ
จ้าสีดอกเหลา
โอ้ ยเอิกกว้างนะครับคูบขาหนากว้างตัวนี้ เบิ้งพุ่นนะเดี๋ยวผมจะเบิ้งไทยให้พี่น้องเบิ้งมา เล็บดีเนาะตัวนี้เนาะ
จ้าเล็บดีจ้า
เล็บดีเล็บม่นดีนะครับเล็บใหญ่ม่นดีเล็บน้อยกอดดีนะครับ ผมมันยานผมจังน้อยเด้อแม่เด้อ
จ้ามันอยากตื่น
เดี๋ยวลูกอย่าว่าบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
ไม่ได้เห็นอย่างลูกไม่ได้เห็นอย่าง
ฉีดยาไม่ไหมอยู่ติแม่มันคือทรงตื่น
จ้า จ้าฉีดยาเพิ่นโดนแล้วล่ะแต่เพิ่นหายังหลาบอยู่
ฉีด คนจังซี่ล่ะคนกันคนกินใหม่ๆเนาะแต่ว่าตัวนี้สิใหญ่ไปอีกคักอยู่พี่น้องครับเนี่ยบัดนี้ยืนอยู่ปูนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ยืนอยู่ปูนเบิ่งถ่ายมันบัดนี้ ถ่ายสูงเกิงเดิงนะครับปุ่นนะ เบิ่งยืนอยู่ปูนบัดนี้ เนี่ยถ่ายสูงนะครับขวัญดีขวัญตกสวงมีนะครับหาบเงินหาบทองมี โอ้แน่นอนแน่นอนพี่น้องเฮาเบิ่งถ่ายบัดนี้ผมจะให้เบิ่งถ่ายพี่น้องเฮา โอ้มันสิผมถ่ายบ่ล่ะแม่ <laughs> เบิ่งเนี่ย พ่นน่ะเบิ่งถ่ายเขาครับเบิ่งถ่ายเขาพ่นน่ะ
เออเพิ่นตื่น
พ่นน่ะ โอ้ม่นพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ
ไปลูก
มันย่านผมมันย่านผมแม่
จ้า
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนของเพิ่นนี่ลีครับพ่นน่ะ ราคานี้เขาคุยได้ได้แม่เนาะ
คุยได้จ้า
ร่วมทรงพร้อมแม่นบ่ครับ
จ้า
ร่วมทรงพร้อมไกลปานใดแม่
มันเกิดแล้ว
คันแม่นพี่น้องมาเบิ่งเอาหน้าคอกเขาก็ลดได้หลายแม่เนาะ
จ้าจ้าลดได้จ้า
นี่ให้มาคุยเอานะครับ
จ้า
มาคุยเอามาคุยเอามาเบิ่งเอามาเบิ่งต้นตัวเอาแต่ว่าตัวนี้ผมก็ว่างามครับอยู่คุณ
จ้า
เนื้อหนังนะครับหนาตึ๊บ
จ้า
ขึ้นข้อปานข้อยผูพี่น้องเฮา <laughs> ไปเอาเบิ่งตัวต่อไปเฮา เรียบดีพี่น้องเบิ่งยืนอยู่ปูนรถโอ้กันไทยอยู่ปูนสีดีได้แม่เนาะ
จ้า
ไปจูงไปเลยครับจูงไปเลย เดี๋ยวผมจะเบิ่งไทยโอ้ยถ่ายม่นมันขึงเลยพี่น้องเฮา พูดนะ เอามาเบิ่งตัวต่อไป นี่ตัวที่สามของรายการพี่น้องเฮาเป็นได ยืนดีๆลูกยืนดีๆกึก
ดีๆสวยๆลูก
ปึ๊บ
พอ
โอ้โห พี่น้องครับตัวนี้ ผู้ใดหาควายเง่านะครับไผหาควายลำเง่านะครับเล็บดีแข้งขาดี ราคาเท่าไหร่แม่
250,000จ้า
ตัวนี้เปิด250,000เนาะ
จ้า
เป็นลูกเต่าเล่าไผแม่
เป็นลูกของไอ้เจ้าสั้นจ้ะ
เจ้าสั้นเนาะครับเนาะเจ้าสั้นเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับความสูงเขาได้แม่สูงก็โตหันอีกนิดตัวนี้เนาะ
จ้า จ้า สูงกว่าจ้ะ
สูงกว่าไทย
132จ้ะ
132
แต่ก็จะว่าสิสูงกว่านั่นอยู่ดอก <laughs> จ้าให้มาเบิ่งเอาวัดเอาจ้ะ
<laughs> ให้มาเบิ้งให้มาวัดเอาเนาะ บางเทื่อเฮาวัดนี่คือวัดคือผมบอกดูแล้วนะครับการวัดควายนี่วัดบ่คือกันนะครับจังหวะการยืนมันก็ขาดไปแล้ว 2-3 เส้นแล้วนะครับพังเทื่อนี่ มานี่คนหนาไม่มาวัดนี่มันยังย่อลงไปอีกนะครับพี่น้องเฮาทางที่ดีนี่มาวัดเอาอยู่หนาคอกซะก่อนนะครับก่อนเอาไปแล้วมันมีปัญหานะครับผมบอกเลยนะครับ เห็นหลายตัวแล้วนะครับควายมันย่อลงนะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้นี่ยาว เราก็ยืนดีพร้อมหางดีหางหลาย โอ้ข้อหัวยกหัวเบาดีข้อดีพี่น้องเฮาพูดนะเขายืนพี่น้องมึงเอา ว้า
หัวยกดีจ้ะตัวนี้
เดี๋ยวให้ผมเบิ้งถ่ายก่อน
จ้า
จังไปเบิ้งทางหน้าพี่น้องเฮาเบิ้งถ่ายกันก่อนหางดกหางลามหางจับสูงถ่ายม่นเงาหางไง พี่น้องครับเบิ้งเอานั่น ให้เบิ้งหลายมุมนะครับ
ยืนดีๆลูกยืนดีๆ
ยอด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 โอ้ยพี่น้องบ่ค่อยมายามบ่แม่ควายคือเป็น เนาะ
<laughs>
ตื่นกินผมอยู่หรอกว่านี่เอาเบิ่งทางนาบ่เนี่ย
มันจืดแต่เจ้าของ <laughs> จ้า
<laughs> จื้อแต่เจ้าของติ
จ้า
นี่พี่น้องเฮา
อย่าติงลูกอย่าติง
อายุเท่าไหร่กันแม่
อายุ18 เดือนจ้า
18 เดือนเนาะตัวนี้ลูกสาวเจ้าสั้นนะครับ
จ้า จ้า
โอ้หนาคือพอแห้งพี่น้องเฮาเบิ่งเอาหัวโหนกกับบานใหญ่นะครับทางเขาดีโค่นเขาควายใหญ่นะครับ
อย่าติงลูกอย่าติง
แล้วก็ ขวัญสองทางคูหนึ่ง นี่พี่น้องเฮาเดี๋ยวหลายหยอดหยอดหยอดเรื่องมาโลกเรื่องวะเอาดมเบิ้งดมเบิ้งมือพอ
อึ้งอยู่ อ่า
เฮาไทยกันเฮาไทยเดียวกันเฮาใจเย็นๆใจลุ่มๆใจลุ่มๆ
อ่า
<laughs> โอ้เนี่ยพี่น้องเฮา โอ้จับยกดีๆพ่อ
อ่ะ
จับยกดี
ดีๆลูกยืนสวยๆ
ได้กันได้กัน ต้องฝึกสมาธิเด้อแม่เด้อบันเด้อ
จ้า
เดี๋ยวผมสิแนะนำจักหน่อยฝึกสมาธิเฮา
จ้า
ก่อนเฮาให้อาหารเขาเฮาต้องแขนเขาไว้จักหน่อยจักครึ่งชั่วโมง้
โอ
ให้มันได้หู้ได้เชื่องได้ลึงเฮาจับกึกมันสิยืนเป็นเลย
จ้า
ตัวนี้ก็บ่ธรรมดานะพี่น้องเฮาแต่อยากให้มาเบิ่งราคานี่ผู้ใดนะแม่เนาะ
คุยได้จ้ะ50,000 จ้า
250,000 ลูกสาวเจ้าสั้น
จ้า
18 เดือนสิ
จ้า 18 เดือน
18 เดือนพี่น้องเฮา นี่ ได้การเบิ่งเล็บบาดนี่ เล็บ ม้นดีทั้งหน้าทั้งหลังนี่แม่เนาะ
จ้า
เล็บม้นดีนะครับพุ่นน่ะเอาท้ายใส่ปูนเลยพี่น้องเฮาบาดนี่เล็บหน้าก็ม้นดีนะครับเล็บน้อยกอดดี ม้นใหญ่พร้อม เอิ้งหมกเผาใหญ่พี่น้องเฮาเบิ่ง
จ้า
ตัวนี้อ่องผูกโบนะแม่เนาะ
จ้าชัดเจนเลยจ้า
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับข้อสองอ่องผูกโบ
หน้ากระโหนกจ้า หัวโหนก
หน้าสวยนะครับหน้ารอ
จ้า จ้า
ควายตัวนี้เป็นหน้าควายผูพี่น้องเฮา
จ้าหน้าค่อยผู
หน้าควายผูหน้ารอนะครับหน้ารอหัวโหนกกระบาลเปิดนะครับโค่นเขาควายใหญ่ วงเขานี่สิตกขั้นซ้อนหมดแล้วพี่น้องเฮาเนี่ยพุ่น โอ้ยืนดีเด้อตัวนี้ยืนดีเด้อ อันแม่ฝึกดีๆนี่โพดเด้อตัวนี้บ่ธรรมดาเด้อตัวนี้
จ้า <laughs>
เอ้ยพี่น้องเฮา เอาเบิ่งตัวต่อไปแม่
เอา หาหมุนให้เพิ่นเด้อ
เหมือดไป ตัวนี้เด้
ยังตัวนอนนี่อะไรจ้า
ตัวนี้พี่น้องเฮาเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมประทับใจ คือเป็นควายโค้งสางไงนะครับตัวนี้มันเป็นลูกผู้ใดแม่
ตัวนี้เป็นลูกของบิ๊กเบิร์ดจ้า
บิ๊กเบิร์ดเนาะแต่แม่ว่าธันวาว่าตัวนี้
จ้า จ้ายังบ่ทันได้ว่าจ้า
โอ้ คือ ว่าง่ายว่าเขา
คือ
คันมันเฮาเปิดไปก็สิบ่ทันสมเงินเพิ่นเนาะ
จ้า
มันเป็นควายโค้งใหญ่พี่น้องเฮา
จ้า
โอ้ยตัวนี้เอ้าสิขี้ต้มใส่กันละบาดเนี่ย
ไม่แต่ขี้ตมนะ
โอ้ยพี่น้องเฮาอยากขี้ต้มแดงแก้ไว้นะครับ พุ่นน่ะ เอายืนดีๆแม่เอายืนดีๆปาดตัวพี่น้องเฮา โอ้ยตัวนี้เด้อพี่น้องเอ้อผู้ใดมักควายกระดูกโค้งสางนะครับใหญ่ป่องขายาวเล็บนี่ม่นดีพี่น้องเฮาพุ่น
<laughs> สวยลูก
ขาใหญ่ก็ถูกโตอยู่นี่นะพี่น้องตัวนี้ <laughs> โอ้พุ่นน่ะหัวเบาดีเฉิดดี
จ้าหัวเบา
อัตลักษณ์ชัดเจนแต่ตัวนี้แม่ว่าธันวาเนาะ
จ้า
เบ้ยพี่น้องเฮา พี่น้องครับเป็นไง พี่น้องเป็นไงนี่ขันหนาบ่คมนมบ่ใหญ่พี่น้องสิเว้านำบ่นี่เอานี่เอาเบิ่งเอาพุ่นน่ะหนาคมแห้งนะครับพุ่นน่ะ อุ้ยปวดล่ะ โอ้อัตลักษณ์เขาไหมเป็นข้อยโค้งสางเนาะตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ากระดูกใหญ่จ้า
สีใหญ่คักเด้ตัวนี้เนาะ ครับ โอ้ได้การได้การได้การ นี่นี่นี่ พูดนะ ปั้นเขาจี้บย่างไงพี่น้องเฮาเบิ่งเอานี่ ขันอ้วนขึ้นมานี่ระวังไว้รถตัวเนี้ย <laughs> บ่ธรรมดานะครับตัวนี้ลำยาวนะครับโค้งสร้างไงกระดูกไง เอาพี่น้องมักตัวใดนะครับที่เพิ่นเปิดนะครับมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดก็พี่น้องก็โทรมาสอบถามนำเฒ่าแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อแต่ละตัวนี่น้ำเลี้ยงมาเบิ่งน้ำเลี้ยงเพิ่นนะครับมาเบิ่งการเลี้ยง การเจียเพิ่นนะครับพี่น้องเฮาการอยู่การกินพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเล่นเซ้ย
ไปอาบน้ำแล้ว
โอ้ยอยากมีเงินเด้พี่น้องครับเอาใส่รถไปนำจากตัวซะบ่ ได้การขนาดตัวนี้ เอามักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดพี่น้องยังโทรมาสอบถามนำเฒ่าแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ นี่เอกสารนะครับเอกสารของควายแต่ละตัวของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ตัวนี้เป็น ตัวแรกนะครับพันล้าน เป็นลูกผู้ใดเนาะตัวนี้ เจ้าพันล้านนี่
ลูกของมันอุทัย
เดี๋ยวต้องเบิ่งทางนี้ก่อน น่าสิเป็นเงินอุทัยป่ะครับ
จ้า
เนาะ
จ้า
เนี่ยเจ้าพันล้านนะครับแล้วก็ตัวที่สองเป็นเบิ่มนะครับเนาะ
จ้า
ตัวที่สองนี่เป็นเบิ่มแล้วก็ตัวที่สามนี่เป็นเจ้าสั้น แล้วก็ ตัวท้ายที่บ่เปิดนี่เป็นของ ไอ้ เจ้าบิ๊กเบิร์ดเนาะ นี่พี่น้องเฮา เป็นใบรุ่นเก่านะครับของ เจ้าสอมีสุวรรณนะครับบ่ทันได้มาอยู่หนองบัวลำพูนะตัวนี้เป็นใบรุ่นเก่าแม่นเนาะ นี่พี่น้องเฮา